ไปกันเลยครับ กลับบ้านนะครับ ไปกันเลย นำอ้อยไปเสิร์ฟให้พ่อแสนกับน้องมินดี้นะครับ เต็มรถเลยนะครับผม ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณยายเบนนะครับ แล้วก็คุณยายผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับผม ที่สนับสนุนอ้อยให้ลูกๆ ของเราครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาตัดอ้อยนะครับ นี่นะครับ สวนอ้อยนะครับ หาได้แล้วนะครับ พอดีขอแบ่งกับพี่ควาญมาร์คนะครับ ควาญมาร์ค แล้วก็ภูเขาแนวร่วมนะครับ สองสามคนนะครับ ขอแบ่งกับเขานะครับ นี่นะครับ สวนอ้อยนู่น สวนนู้นนะครับผม เยอะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาถึงนะครับ เดินทางมาถึงแล้วก็กำลังจะลงมือตัดนะครับ ลงมือตัดนะครับผม นี่นะครับ สวนอ้อยนะครับ สวนอ้อยของเรานะครับผม นี่ อ้อยลำใหญ่ๆ เลยครับ อาจจะดูแบบรกๆ หน่อย แต่ว่าดูต้นอ้อยนะครับ ลำแบบ โอ้โห เท่าแขนนะครับ นี่นะครับ ก็กำลังพากันตัดขึ้นนะครับผม ครับ เป็นเพลงเรื่องมือเขียว นี่นะครับ ก็กำลังช่วยกันตัดนะครับ มารถสองคันนะครับ รถสองคัน รถพ่อควาญมาร์คนะครับ พ่อควาญมาร์คเขาก็มากับพ่อควาญอูมนะครับ ควาญน้องกะละมังนะครับ ก็มาตัดด้วยกันนะครับ ส่วนพ่อควาญนะครับ ตาอ้วนก็มาตัดกับพ่อควาญพ่อแสนสุขนะครับ เสื้อแดงอยู่นู่นนะครับ นี่นะครับ พ่อควาญพ่อแสนสุข ติด แต่เนื้อติด วานขี้มานั่งเปี้ยงง่าย นะครับ ก็กำลังตัดขึ้นรถนะครับ นี่นะครับ เนี่ย ช่วยกันตัดนะครับผม รถสองคัน คนหกคนนะครับ คันละสามคนนะครับผม ทางนี้ก็นู่นอยู่สวนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้ขายนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆ นะครับ ก็มีวัว มีต้นไม้ มีทุ่งนานะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณยายเบนนะครับ แล้วก็คุณยายไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ค่าสวนอ้อยนะครับ ให้ลูกๆ ของเราได้กินนะครับ ขอบคุณครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดนะครับ ตัดขึ้นรถนะครับ นี่นะครับ ตัดแล้วก็เรียบเรียงขึ้นนะครับ ตัดแล้วก็เรียงดีๆ นะครับ ตัดแล้วก็เรียงดีๆ ขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็ค่อยจับขึ้นทีละนิดนะครับผม นี่นะครับ ค่อยเอาขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับ พ่อควาญตัดไปฝั่งทางนู้นนะครับ อันนี้พ่อควาญพ่อแสนก็กำลังขึ้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ตัดได้เกือบจะกระบะมืดแล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยครับ กว่าจะเต็มคอกนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยนะครับ อันนั้นของพ่อควาญโอมกับพ่อควาญมาร์กนะครับ กองทางนู้นนะครับ คนละกอง พ่อควาญอย่าไปยกผิดนะพ่อควาญ คนทางนู้นนะครับ เดี๋ยวพ่อควาญขออนุญาตไปช่วยทีมงานตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันตอนเอาขึ้นรถนะครับ แล้วก็กลับบ้านนะครับผม ช่วยกันตัดเลยครับ ไปครับ ครับ หลังจากที่เราตัดขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับ ก็เต็มรถนะครับ ก็เรากำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับ หนึ่งรถพูนๆนะครับ นี่นะครับ อันนั้นรถคันที่ 2 ของพ่อควาญมาร์กกับพ่อควาญโอมก็จะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะกลับบ้านได้แล้วครับผม เสบียงอาหารพร้อมแล้วนะครับ เดินทางกลับบ้าน ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ นำอ้อยหวานๆไปให้ลูกๆของเราอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้มาตัดอยู่ทางเขตอำเภอสตึกนะครับ นี่นะครับ ไปกันเลยครับ กลับบ้านนะครับ ไปกันเลย นำอ้อยไปเสิร์ฟให้พ่อแสนกับน้องมินดี้นะครับ เต็มรถเลยนะครับผม ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณยายเบนนะครับ แล้วก็คุณยายผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับผม ที่สนับสนุนอ้อยให้ลูกๆของเราครับ ไปกันเลยครับ